สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะ เอฟ ซี ก็สวัสดียามเช้า สวัสดีปีใหม่นะครับ เอฟ ซี โอ้ยหายไปหลายวันนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขา ขึ้นเที่ยวปีใหม่บนหลังเขานะครับ เอฟ ซี เนาะก็ ไปกับ นี่ เจ้าน้องหมา เจ้าขาวนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ <coughs> วันนี้ก็ หนาวนะครับพี่ซีไม่รู้ ถึงฤดูหนาวก็หนาวจริงๆนะครับพี่ซีเนาะก็ ตอนเช้าเนาะหนาวนะครับพี่ซี ตื่นมาเนี่ยโอ้โหได้ ห่มผ้าเนาะตุ้มผ้านะครับพี่ซีออกมา นึ่งข้าวเพราะว่า แม่มาต่อยก็ไม่อยู่เนาะช่างพงก็ไม่อยู่น้องมาต่อยก็ไม่อยู่นะครับพี่ซี กลับไป บ้าน คุณปู่เขาเนาะ ไปกินปีใหม่ที่นู่นนะครับพี่ซีโอ้ผมก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเนาะ เนื่องจาก ไปคลิปยากนะครับพี่ซี เน็ต หมดเติมเน็ตก็ มันไม่รู้มันเป็นไรนะครับพี่ซี เน็ตก็เติมแล้วแต่ ยังใช้งานไม่ได้นะครับพี่ซีเนาะก็ โอ้ นี่ครับเจ้าลาย เห็นไหมครับพรางตัวขนาดเลยนะครับพี่ซีเนาะ เจ้าลายเนาะ นี่ขึ้นเขานะครับพี่ซี ฮะวันนี้ก็ เอฟ ซี ท่านใด ซื้อหวยลุ้นนะครับพี่ซีขอให้ถูก หวย เยอะๆนะครับพี่ซีเนาะก็ขอให้ เที่ยวสนุก แต่ ก็ขอให้เที่ยวสุขมีความสุขเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ปีหกแปดแล้ว ก็ แบบนี้แหละครับพี่ซี โอ้ย ไม่ได้ค่อยไปเที่ยวเท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะผมก็ อยู่กับ บ้าน อยู่ที่บ้านสองวันสามวัน วันนี้แหละขึ้นเขาเนาะ ช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับพี่ซี โอ้ยบรรยากาศ หนาว โอ้ยน้องหมาผมเห่าอะไร มาเดินมาตะกี้นี่ครับพี่ซีแวะดู ถังน้ำเนาะ ก็ถังด้านล่างนะครับพี่ซีมัน น้ำยังไหลอยู่เนาะไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ดูนะครับ ถังด้านบนนี้ก็อยู่ เดินอีกหน่อยก็ถึงเนาะแต่ว่าขึ้นทางชันนะครับพี่ซี น้ำยังไหลอยู่ น้ำไหลอยู่ครับซี โอ้วันพุธวันนี้เนาะ ช่างพงก็จะกลับมาแล้วเนาะ พร้อมครอบครัวด้วย ฮะ ผมก็ขึ้นเขาคนเดียวเหมือนเดิม หลังจากหยุดมาหลายวันเนาะ <coughs> นอนอยู่ที่บ้านก็เหนื่อยนะครับพี่ซี ไม่สู้ขึ้นเขา ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับพี่ซีเนาะ ก็มัน ฮะเอาแบบนี้แหละครับพี่ซี ไปแบบนี้แหละ อยู่แบบนี้แหละสบายดีครับพี่ซี ที่บ้านก็ นอนพักผ่อน เก็บแรงไว้ขึ้นเขานี่แหละ โอ้ นี่ครับทางชันจริงๆขึ้นเขาก็ขึ้นทางชันเนาะ ใครจะรวย ก็วันตรงนี้แล้วครับพี่ซีลุ้นกัน จะถูกหวยหรือเปล่าเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยเยอะๆนะครับพี่ซีเนาะ ฟังเสียงน้องหมา เอาครับก็ไปเดินทางกันต่อนะครับพี่ซีเนาะยังขึ้น ไม่ถึงหลังเขานะครับพี่ซี ก็จะถึงตรง ทางน้ำทางที่สองเนาะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆเองครับพี่ซี โอ้ย ก็ตะกี้นี้น้องหมาเห่า ไม่หมานนะครับพี่ซีเห่าหนูเนาะ โอ้ก็ โอ้ยเหนื่อยเนาะ หยุดหลายวันนะครับพี่ซีไม่ได้ขึ้นเขานี่ นานๆขึ้นครั้งหนึ่งนี่โอ้ เหนื่อยจริงๆ อ้าวครับ <coughs> นี่ครับก็ก็จะถึงแล้ว อีกหน่อยก็จะถึงหลังเขานะครับพี่ซีเนาะเดิน น้องมาต่อยก็จะกลับมาวันนี้เนาะ มาจากบ้าน มาจากสามหมอนะครับพี่ซี บรรยากาศครึ้ม อยู่ตรงนี้นี่มันจะ ร่มเนาะ ไม่ค่อยมีแสงแดดนะครับพี่ซีใบไม้มันอยู่ใกล้ ต้นไม้มันอยู่ใกล้น้ำเนาะ ใบมันจะเขียวตลอดนะครับพี่ซี ตรงที่พักอีกที่หนึ่งเนาะ โอ้ ไม่ได้ขึ้นหลายวันเหนื่อยนะครับพี่ซี อ่ะก็ยังไงก็ทนเอาเนาะพี่ซีเนาะ เพราะว่า ชีวิตเราเนาะ ต้อง แบบนี้แหละ ขึ้นหาอยู่หากินไป ไอ้เจ้าขาวตะกี้นี้มันเห่า หาหนูนะครับซี เอาหนูแต่ไม่มี ไม่เห็นหนู มันไม่ได้ขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับซี สงสัยมันจัดละวันแล้ว มันเห่าโกหกแล้วนะครับพี่ซี โอ้ย โอ้ เหนื่อยหน่อยสิเนาะ ขึ้นเขา ทางบ้าน เอฟ ซี ยังหนาวอยู่หรือเปล่าทางบ้านผมนี่ หนาวตลอดเลยนะครับ เอฟ ซี ช่วง เดือนนี้เนาะ หนาวจริงๆนะครับ ไม่ออกจากที่นอนเนาะ ผมนอนห่มผ้าแล้วไม่อยากออกจากที่นอนเลยนะครับพี่ซี มันหนาว หุงข้าวเมื่อเช้านี้ครับพี่ซี นึ่งข้าวเนาะ เมื่อเช้านี้บายจับน้ำเนาะโอ้โห เย็นเข้ากับน้ำแข็งครับพี่ซี สุดยอดเลย จะเจ็บมือ น้ำอะไรเย็นจริง ยิ่งกว่าน้ำแข็งอีก นี่ครับหน้าผา ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ นะครับเดินทางกันต่อ ยังไม่ถึงหลังเขานะพี่ซี อันนี้เจ้าลาย พาน้องหมามาด้วยเนาะ โอ้ยปีใหม่นี้ก็ ฟัง เสียงจูดพลุเนาะ โอ้น่าสนุกสนานนะครับพี่ ก็เอ้า ขอให้ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ เที่ยวให้สนุกครับก็ แต่ผมต้อง ขึ้นเที่ยวเขาอย่างเดียวครับพี่ซี บรรยากาศก็ดี หนาวก็หนาว คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ